ถ้ามีนายหน้า คนอื่นนะครับ หาลูกค้า มา co กับเรานะครับหาลูกค้ามา match กับบ้านของเรา เราจะตัดสินใจ co ดีไหมนะครับ จะตัดสินใจ Co Broke ดีไหมนะครับ การ co ก็คือมีนายหน้าอีกคนนึงนะครับ หาลูกค้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เราทำการตลาดอยู่ได้นะครับพอหาลูกค้ามาซื้อเนี่ยการ co กันก็คือต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งของค่าคอมมิชชั่นนั้น ซึ่งมันมีปัจจัยในการ ดูอยู่นะครับว่าเราจะ co ดีไหมนะครับตัดสินใจ co ดีไหมหรือไม่ co ดี นะครับซึ่งปัจจัยในการดูเนี่ยผมไม่ได้ยึดเป็นมาตรฐานนะถ้าใครจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับปัจจัยในการ co นี้ นะครับแล้วแต่ท่านผู้ฟังเลยนะครับแล้วแต่นายหน้าเลย ปัจจัยแรกในการ co คือผมดูก่อนว่าทรัพย์เนี้ยประเมินก่อนว่าทรัพย์เนี้ย โอกาสในการ ขายของเราเนี่ย โอกาสในการขายทรัพย์ของเราออกไปเนี่ย มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน หมายถึงอะไรหมายถึงว่าถ้าทรัพย์นั้นมูลค่าสูง โอกาสที่จะหาลูกค้า รายใหญ่ มีโอกาสน้อยมากเลย คราวนี้ มีโอกาสเข้ามาแล้วจาก Co Broke เจ้าอื่น นะครับจากนายหน้าเจ้าอื่นมา Co Broke ด้วยนะครับซึ่ง มันก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะอยู่หาร2นะครับมันก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะ ลดค่าคอมมิชชั่นไปเยอะเลยแหละนะครับ แต่ถ้าทรัพย์มันใหญ่จริงแล้วก็โอกาส หายากด้วย อาจต้องตัดสินใจนะครับถ้าดูแล้วจะขายก็คงขายยากผู้ซื้อคงน้อย โอเค เขาพาผู้ซื้อมาแล้ว ก็ขายไปดีกว่านะครับดีกว่าปล่อยให้หมดอายุสัญญานะครับ ถ้าแบบนี้ก็ลองตัดสินใจดูถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมตัดสินใจขายไปเลย ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีได้ค่าคอมมิชชั่นครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับดีกว่า ปล่อยหมดสัญญาแล้วไม่ได้เลยนะครับ2เนี่ยผมอาจจะดูว่า ทรัพย์เนี้ย ใกล้หมดอายุแล้ว นะครับใกล้หมดอายุแล้วคือเหลืออีก1เดือนหมดอายุ แล้ว เขาเอา ลูกค้ามา co กับเราได้นะครับผมตัดสินใจ co กับเขาเลยทันทีนะครับเพราะ เหลืออีกไม่เท่าไหร่เองมันมีโอกาสน้อยที่จะปิดการขายได้ภายในเวลาที่กำหนดเร็วๆอย่างเงี้ยโอกาส น้อยนะครับ เราก็ต้อง ตัดใจไป 3ถ้าผมเห็นแล้วว่าทรัพย์เนี้ย มี ทรัพย์เนี้ย เป็นทรัพย์ ราคา ไม่สูงก็จริงนะครับแต่ ราคาไม่สูงก็จริงแต่เป็นทรัพย์ที่ คนในพื้นที่หรือมีผู้อยู่อาศัยในโซนนั้นๆเนี่ย เฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับเป็นทรัพย์ เฉพาะเจาะจงอาจจะเป็นทรัพย์เพื่อการลง เป็นทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับแต่ ราคาได้นะครับราคาได้ แต่มันเป็นทรัพย์เฉพาะไง ซึ่งทรัพย์เพื่อการลงทุนนั้นอาจจะเป็น ขายโรงรถนะครับขายโรง ซ่อมรถอู่ซ่อมรถโทษทีอู่ซ่อมรถอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเฉพาะเจาะจง คนที่จะมาประกอบอาชีพเนี้ย น้อยนะครับ แล้วเขาพามาเราอาจจะโคไปผมว่าตัดสินใจ โคดีกว่า นะครับเพราะทรัพย์นี้มันหา ผู้ประกอบการที่จะมาประกอบมาลงทุนจริงๆเนี่ย ยากพอสมควรพอๆกับทรัพย์ที่ราคาแพงราคาสูงนะครับ ส่วน ข้อที่ผมไม่โค ด้วยเลยเนี่ย ก็คือผมจะตัดสินใจจากหนึ่ง ทรัพย์เนี้ยเพิ่งรับมาเข้ามานะครับทรัพย์นี้เพิ่งรับเข้ามาและผมเห็นว่า โอกาสที่เราจะปิดการขายเองได้เนี่ยมันมีโอกาสสูงกว่านะครับ พอเขาเอามาโคเนี่ยเราอาจจะไม่โคเพราะว่าผมเชื่อ ว่าประสิทธิภาพของผมเนี่ยผมจะขายทรัพย์นี้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดแน่นอนนะครับอันนี้ก็เซโนไปเลยว่า ไม่โคโบด้วย นะครับ2นะครับทรัพย์นั้นเนี่ย มี คนดูอยู่แล้วล่ะนะครับมีคนดูอยู่แล้วคือ มีคนติดต่อเข้ามาแล้วดูแต่ยังไม่ทำการวางมัดจำนะครับ แต่ท่าทีเขาน่าสนใจนะครับท่าทีเขาน่าสนใจประกอบกับทรัพย์เรามันยังเหลืออายุอีกเยอะนะครับแล้วก็มีคนสนใจ เยอะแต่ยังไม่วางมัดจำยังไม่ตัดสินใจแน่นอน ผมก็จะไม่เลือกที่จะโคโบเพราะผมคิดว่า ประเมินนะครับประเมินจากเซนส์เอ่ยจาก การมองเอ่ย คนนี้แหละน่าจะ เอานะน่าจะ ตัดสินใจซื้อทรัพย์นี้นะครับ เพราะนั้นผมก็จะไม่โคโบบางคนอาจจะมองว่า ทำไมทิ้ง น้ำบ่อนี้นะครับแล้วก็ไปหวังเอาบ่อหน้านะครับคือเราต้องประเมินด้วยนะ ผมต้องประเมินด้วยแหละว่า ไอ้ทรัพย์เนี้ยมัน มีองค์ประกอบ ที่เป็นทรัพย์ตลาดจริงๆที่คน ต้องการจริงๆนะครับ เพราะนั้นมันขายได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง co นะครับไม่ต้องเสียค่าคอมมิชชั่นให้กับนายหน้าคนอื่นนะครับ เพราะนั้น ถึงว่าไงเรื่อง co เนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่เรา จะต้อง คิดแล้วก็ตัดสินใจดูว่าเราจะ co ดีไหมหรือไม่ co ดีนะครับมันไม่สามารถผมไม่สามารถมากำหนดได้ว่าคุณอย่าไป co เลย นะครับเพราะบางทรัพย์เนี่ยมันขายยากจริงอะนะแต่เขาสามารถพาลูกค้ามาได้อาจจะเพราะเขามี connection อยู่นะครับส่วนตัวมี connection อยู่ส่วนตัวแล้วมันเจอทรัพย์ที่ match กับ connection ที่เขาตามหาอยู่พอดีนะครับ มันก็สะดวกมากขึ้นนะครับมันทำให้เราขายทรัพย์ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยใช้วิธีการ ให้คนอื่นเอา ลูกค้ามาซื้อเรานะครับแต่มันก็มีหลักในการตัดสินใจดังที่ว่านี้ อย่างที่บอกนะครับผมไม่ได้บอกว่าหลักไหนถูกหรืออะไรที่ผิดนะครับแต่ฟังแล้วก็ลอง พินิจพิเคราะห์ดูนะครับพินิจพิเคราะห์ดูเพราะสุดท้ายสุดเลยคือ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจที่จะเลือก อย่างไหนเลือกแบบไหนมันอยู่ที่ตัดสินใจคุณเลยมันไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ได้ มาบอกว่า ถ้าคุณ ตัดสินใจเอาทรัพย์ตลาดเนี่ยให้เขาโค ทั้งๆมีโอกาสขายได้เนี่ย คุณไม่มีเซนส์เลยอะไรเงี้ยไม่คือมันอยู่ที่ตัดสินใจจริงๆนะครับบางทีทรัพย์เราเนี่ยมันเยอะบางคนนะทรัพย์มันเยอะจัดนะ คือมันดูแลไม่ไหวพอมี โอกาสเข้ามามีคนหาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะปล่อยทันทีเพื่อระบายทรัพย์บ้างนะครับเพราะว่าทรัพย์มันอัดแน่นเกินนะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเหตุผลของเขานะแต่ละคนแต่ละนายหน้าก็มีเหตุผลของแต่ละคนเองเพราะนั้นไม่มี ผิดไม่มีถูกไม่มีใครจะ ตีเส้นได้ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นมาตรฐานที่นายหน้าควรทำอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การตัดสินใจล้วนๆเลยนะครับโอเคอันนี้ฝากไว้เป็นเกร็ด ความรู้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ รู้ไว้ก็ดีนะครับรู้ไว้ก็ดีในเรื่องการ Co Broke นะครับว่าเราอยากจะ Co Broke หรือเปล่า นะครับเหมือนกันนะ ในทางกลับกัน ถ้าคุณมี connection เยอะๆนะครับคุณไปเจอทรัพย์นะครับที่ตรงกับ connection ของคุณนะครับอาจจะเป็น ญาติพี่น้องกันฝากหานะครับฝากหา ก็ คุณก็ไปลอง Co Broke กับเขาดูนะครับ ถ้าเป็นโอกาสดีนะครับเขายอม Co Broke ด้วยเนี่ยมันก็คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเลยนะครึ่งหนึ่ง ง่ายๆด้วยไม่ต้องไปตามจีบผู้ฝากขายนะครับให้เหนื่อยนะครับใช้ Co Broke เลยหา ลูกค้าให้เขาเลยนะครับคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมาซึ่งเพราะฉะนั้น มันก็ดีนะครับมันก็ดีทั้งฝ่าย ฝ่ายที่มา Co Broke ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับ มันก็ดีในหลาย มุมมองนะครับลองไป พิจารณาดูนะครับไป คิดดูนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาได้ไกลพอสมควรแล้วนะถือว่า พูดมาได้ไกลมากนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ลองติดตามกันดู